สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพี่จุ๊บจะพา ทุกคนนะคะมาวาดกระทงกันนะคะ ใกล้เทศกาลวันลอยกระทงเข้ามาแล้วนะคะ ใครที่มีงานที่จะต้องวาดกระทงกันบ้างคะ ถ้ามีนะคะ เอาเป็นว่าสำหรับใครที่วาดเก่งแล้วเนี่ยก็รอดตัวไปสำหรับน้องๆนะคะที่ วาด รูปไม่ค่อย ถนัดในเรื่องของการวาดรูปนะคะ มาชมกันค่ะว่าการวาดกระทงง่ายๆแบบนี้นะคะ มัน ง่ายสุดๆเลยค่ะ มาเริ่มกันเลยนะคะ จากการวาดนะคะ น้องๆเห็นไหมคะว่า มันจะเป็น สี่เหลี่ยม ผืนผ้านะคะสำหรับฐานกระทงนะสำหรับฐานกระทง กลีบกระทงแนะนำให้เริ่มตรงกลางค่ะ นี่นะคะ เป็นกลีบค่ะ แบบนี้ขึ้นไปเห็นไหมคะ ฝั่งที่สองก็เป็นกลีบไปนะคะ และ แบบนี้นะคะ แล้วก็ข้างนี้ด้วย เราก็จะได้เป็น กลีบของกระทงชั้นนอกค่ะ ชั้นในนะคะ ยิ่งง่ายเข้าไปอีกนะคะ เหมือนกับสามเหลี่ยมนะคะ แบบนี้นะคะ อ่า นะคะ แค่นี้เองนะคะสำหรับตัวของกระทง ถัดมาเราจะมาทำธูปเทียนกันนะคะ ก็ขึ้นไปเลยค่ะ เป็น สี่เหลี่ยม เห็นไหมคะ สี่เหลี่ยมและ เปลวไฟค่ะ ต้องจุดไฟกันด้วยนะคะ และก็ธูปง่ายมากนะคะ ไม่ต้องอะไรค่ะ ก็ ขีดไปตรงๆเลย ขีดไปตรงๆ ขีดไปตรงๆ อย่างนี้นะคะ ก็จะได้ธูปและเทียนและตัวกระทงแล้ว สำหรับลวดลายข้างในนะคะ เราก็ ให้มีมิตินิดนึง เป็นลายแบบ กลีบดอกบัวนะคะ จะมีหรือไม่มีก็ได้นะคะสำหรับน้องๆ แต่ถ้ามีแล้วมันก็จะดู มีอะไรในดอกบัวนะคะ ในกลีบของกระทง ส่วนลายอาจจะมีลายของ ใบตองนิดหน่อยนะคะสำหรับห่อ เอาละค่ะ ลอยอยู่ในไหนคะ ลอยอยู่ในน้ำนะคะ ลอยอยู่ในน้ำค่ะ ก็ขีดมันออกไปค่ะ ลอยในน้ำนะคะ มีพระจันทร์นะเต็มดวงทอดแสงลงมา มันจะต้องมีเงากระทบน้ำ ง่ายๆค่ะเงาเราก็ทำเป็นแบบนี้ค่ะ ขีดมันลงมาแค่นี้เอง ง่ายสุดๆนะคะสำหรับ น้องๆนะคะที่ยังคิดไม่ออกเราจะทำกระทงยังไง ให้ดูเก๋ไก๋นะคะ ก็แบบนี้ก็ได้นะคะ เอาละค่ะสำหรับวันนี้นะคะพี่จุ๊บก็เอามาสอนกันน้องๆเท่านี้ก่อนนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปง่าย การวาดรูปมันช่างง่ายอะไรเช่นนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ